สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องของน้องคนหนึ่ง ก็น้องเขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนว่าครอบครัวเขาไม่ชอบสามี สามีฝรั่งของเขา เพราะว่าคิดว่าฝรั่งของเขาเนี่ยผัวเนี่ยผัวเขาเนี่ยเป็นฝรั่งขี้นก คือไม่มีเงินฝรั่งกระจอกประมาณนั้น เพราะว่ามาแต่ละครั้งผัวก็ไม่ไปนอนโรงแรมเลย ผัวไปนอนไอ้นี่เลย ไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่เลย ไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่น้องเขาก็อยู่ได้สี่อาทิตย์ เวลาไปเที่ยวไหนก็ก็ไปด้วยกัน ก็คือ เออก็ไปทั้งครอบครัวนั่นแหละ ก็คือสามีก็ออกเอ่อค่าน้ำมันอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าเคยไปไปนอนโรงแรมไปอะไรไม่ไป นอนบ้านเลย ซึ่งเออพ่อแม่ก็บอกเอ๊ะฝรั่งธรรมดาเนี่ยเขาจะต้องไปนอนโรงแรมนอนอะไรทำไมผัวมึงทำไมมานอนแต่ที่บ้านวะแล้วก็อาหารก็อาหารไทยกินได้ทุกอย่างทุกคน แต่สำหรับน้องเขาเนี่ยน้องเขาดีใจมากที่สามีเขาเป็นอย่างนี้ น้องเขาก็มีลูกหนึ่งคน เขาบอกว่าหนูกลับไปหนูก็อยากอยู่กับครอบครัว และสามีก็เข้าใจหนูว่าหนูอยากอยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อกับแม่ เขาก็เลยอยู่ด้วย แล้วก็อาหารการกินไม่ว่าหนูจะทำลาบทำน้ำตกกัดกินทำข้าวเหนียวส้มตำกินได้หมด กินได้หมด ไม่มีโหยหวนว่าโอ้ยฉันจะอยากกินอาหารฝรั่งฉันจะต้องเอ่ออันนู้นอันนี้ คือไม่เรื่องมากเลย ถามแล้วเออพ่อกับแม่ก็ว่าทำไมผัวหนูเป็นคนแบบนี้ เหมือนแบบง่ายเกินอ่ะเขาไม่เคยเจอฝรั่งเขาบอกว่าได้ยินแต่ลูกบ้านนั้นบ้านนี้มาเที่ยวบ้านพักหนึ่งแล้วก็ไปต้องไปนอนโรงแรม กินอาหารฝรั่งต้องกินสเต็กกินอะไรทำไมลูกเขยบ้านนี้ กินอาหาร ปกติธรรมดาเอาทำต้มจืดให้กินก็กินทำต้มจืดเอ่อทำข้าวให้กินผัดกะเพราแต่ว่าไม่ได้ใส่พริกเยอะก็กินกินได้หมดเลยทุกอย่าง น้องก็ภาคภูมิใจสามีเขามาก แต่ญาติพี่น้องเนี่ย พ่อแม่เขาเนี่ย ก็แบบว่า เอ้าได้ผัวยังไงมาเนี่ย ได้ผัวยังไงมา คือแล้วแต่ฝรั่งก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไงทุกคน ฝรั่งก็เออใช้จ่ายเมียก็มีหน้าที่ไปซื้อของมาทำให้กินก็ซึ่งมันก็ไม่ได้เออแพงมากมาย และอีกอย่างหนึ่งฝรั่งไม่เลี้ยงใครฝรั่งบอกเลยว่ากินได้ในครอบครัว โชคดีนะจริงๆพี่บอกให้เลยว่าโชคดีแล้วนะ ที่ว่ากินได้ในครอบครัว ฝรั่งบางคนอ่ะเขาซื้อกินเฉพาะเมียเขากับลูกเขานะ เออ นี่เขาบอกเขาบอกว่าน้องน้องเขาบอกว่าสามีหนูให้เงินหนูไว้เลยพี่ ให้ให้เงินหนูไว้ว่าสำหรับไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรมา ก็มากินกันในครอบครัวกินด้วยกัน เพราะว่าเออครอบครัวหนูกินอะไรเขาก็กินด้วย แต่หนูอาจจะทำให้เขาแบบว่าแตกต่างไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าวันไหนมีอาหารเผ็ดเยอะ หนูก็จะไปทำต้มจืดให้เขา มีข้าวแต่ข้าวนึ่งข้าวเหนียวหมูปิ้งกินได้หมด หมูทอดกินได้หมด คือส้มตำก็กินได้ แต่ว่าไม่เผ็ด หนูก็ทำให้สามีกิน เออพ่อหนูกินเหล้าขาว แฟนหนูก็กินได้ อืม เมาหัวทิ่มหัวตำคู่กับพ่อหนูเลยพี่เอ้ย จนญาติพี่น้องบอกว่าไปได้ยังไงมา ฝรั่งแบบนี้เขาไม่เคยเจอ ปูเสื่อนั่งก๊งกินเหล้าก็เอา เอานี่โชคดีแล้วนะที่ได้ฝรั่งแบบนี้ ถ้าไปเจอฝรั่งบางคนนะ บ้านไม่ดีหน่อยก็ไม่นอน อันนั้นส้วมไม่ดีก็ไม่เอา อันนั้นไม่เอา อันนี้ไม่เอา คนเรานี่เป็นเมียเนี่ยแหละ เราก็อยากจะอยู่กับพ่อกับแม่ ทำให้เราลำบากใจ แต่แฟนน้องเขา ดีมากๆ น้องเขาบอกดีมากๆ เพียงแต่ว่าญาติพี่น้องหนูชอบว่าแฟนหนูเป็นฝรั่งขี้นก ไอ้ฝรั่งขี้นกนี่มาอีกแล้ว หนูไม่ชอบคำนี้เลย อ้าวหนูไม่ชอบหนูก็บอกเขาไปสิคะ บอกเขาไปเลย บอกเขาไปเลย ถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องคนไหนพูด หนูก็ว่าเขาไปเลย รู้ได้ยังไงว่าเขาไม่มีเงิน เพียงแต่เขาอะแคร์ความรู้สึกเมียเขาที่ว่าเมียอยากจะมาอยู่กับพ่อกับแม่ และเขาก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับพ่อกับแม่ พี่จะเล่าให้ฟังนะคะ ฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ว่า เออไปเที่ยวประเทศไทยอยากจะไปนอนโรงแรมหรูๆซะอย่างเดียว มันมีฝรั่งอีกประเภทหนึ่งที่ชอบไปแบบลำบากลำบน ชอบไปกางเต็นท์นอนตรงนั้นกางเต็นท์นอนตรงนี้ ก็มี ถามว่าเขาไม่มีเงินเหรอเขากระจอกเหรอเขาไม่ได้กระจอกเขามีเงิน เพียงแต่ว่าใจเขาชอบในประเทศเขาก็ในประเทศเขาก็เหมือนกันนะ บางครั้งอ่ะเออพออากาศดีๆนะ พากันไปเดินเลยเป็นสิบสิบกิโล พากันไปขี่จักรยานเป็นสิบสิบกิโลเมตร บางคนสี่เออ เอาจักรยานขึ้นรถไฟไป แล้วก็ไปขี่จักรยานในป่า ขี่สี่สิบห้าสิบกิโลเมตร ก็มี ถามว่าเขาจนเหรอทำไมเขาเออไม่ขับรถไปเที่ยว เขาไม่ได้จน แต่เขาชอบแบบนี้ แล้วแต่สไตล์ของฝรั่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อันเนี้ยคนไทยบางคนจะไม่เข้าใจ คิดว่าฝรั่งจะต้องชอบรักความสบาย จะต้องอยู่โรงแรม จะต้องกินหรูกินสเต็ก ต้องไปกินร้านอาหาร อันเนี้ยน้องเขาอาจจะได้แฟนแบบนั้นจริงๆก็ได้ น้องบอกว่าพี่หนูว่าโดนดูถูกดูหมิ่น แต่หนูก็รักผัวหนูหนูเราก็มีลูกด้วยกัน ถามว่าผัวหนูมีเงินไหมผัวหนูมีเงินพอสมควร เขามีพอสมควรเขาเลี้ยงหนูไม่ให้ลำบากลำบนเลย ไปแต่ละครั้งไปพักที่บ้าน พ่อแม่ไม่เคยออกค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอะไรเลย หนูเป็นคนออกเองทุกอย่าง แต่ว่าก็กินใช้ประหยัดเหมือนที่เราไปซื้อกินกันเองไง ไม่ใช่ว่าซื้อมาเลี้ยงชาวบ้าน เพราะว่าสามีบอกเลยว่าผัวฝรั่งบอกเลยนะ เลี้ยงชาวบ้านไม่เอา คนในครอบครัวโอเค น้องเขาก็คนในครอบครัวเขาก็มีมีแค่พ่อกับแม่ ส่วนพี่เอ่อพี่สาวน้องสาวของเขาก็ไปมีครอบครัวไปอยู่ที่อื่นก็คือเวลามาก็มาเยี่ยมแค่วันสองวัน น้องเขาก็เลยแบบว่า แต่ชาวบ้านเนี่ยแถวนั้นนะญาติพี่น้องที่ว่าเป็นญาติห่างๆอะไรเงี้ย ก็จะนินทาเขา ก็เกิดความไม่สบายใจน้องเขาบอกว่าพี่หนูบางครั้งหนูก็ไม่สบายใจ บางครั้งหนูก็เสียใจกับสิ่งที่คนอื่นพูด บางครั้งแม่หนูก็มาถามว่าเออผัวมึงมันไม่มีเงินเหรอผัวมึงใครๆเขาว่าผัวมึงเป็นฝรั่งขี้นก ที่ว่าไม่เคยเออสนใจกับเออสิ่งเลิศหรูอะไรเลย อย่างเงี้ยอยากจะอยู่แบบสมถะแบบเนี้ย ไปแม่ไปนาก็ไปด้วย ทุกคนแม่ไปนาก็ไปด้วย เออ พ่อไปหาปูหาปลาก็ไปด้วย เอาฝรั่งแบบนี้จริงๆน่าดีใจนะ ถ้าถามพี่นะน่าดีใจนะ หรือว่ามันไม่ใช่สไตล์น้อง สไตล์พ่อแม่หรือว่าเพื่อนญาติพี่น้องที่เขาเห็นกันเพราะฝรั่งแบบนี้มันก็มีบางคนย้ายไปอยู่ประเทศไทยเลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ในประเทศไทยไปทำนาทำไร่โอ้ไปหาปลาหาอะไรเขาเป็นความสนุกสนานของเขาก็มีเราจะไปดูถูกเขาว่าเขาไม่มีเงินเขาก็ต้องมีเงินสิถ้าเขาไม่มีเงินเขาจะบินไปประเทศไทยได้ไงค่าตั๋วเครื่องบินไม่ใช่ถูกๆแล้วค่าใช้จ่ายกินในครอบครัวเขาก็ให้เมียเขาไปซื้อให้แล้วก่อนที่เขาจะกลับประเทศเขาเขาก็ให้เงินทิ้งเงินก้อนไว้ให้กับเอ่อพ่อแม่ของเมียเขาอีกซึ่งน้องเขาบอกหนูไม่ได้รังเกียจสามีหนูเลยเพียงแต่ว่าคนอื่นน่ะชอบนินทาสามีหนูหนูก็เลยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่อยากจะถามพวกพี่ๆว่า สามีพวกพี่ๆเวลาไปประเทศไทยเป็นเหมือนสามีหนูไหม แต่สามีหนูเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยใครๆก็ดูถูกว่าเป็นฝรั่งขี้นก หนูอยากจะรู้ว่าสามีคนอื่นไปประเทศไทยเป็นแบบสามีหนูไหมก็มันก็ไม่เป็นเหมือนเหมือนกันทุกคนหรอกน้องบางคนก็จะเอออยากจะไปสถานที่ท่องเที่ยวไปชายทะเลแต่บางคนก็อยากไปอยู่ครอบครัวที่ต่างจังหวัดมันก็มีหลายแบบมันเนี่ยถ้าถามพี่นะสำหรับพี่นะอย่างสามีพี่เนี่ยนอนบ้านไม่ได้เลยอืมนอนบ้านไม่ได้เลยถามว่าเลิศหรูเหรอก็ไม่ได้เลิศหรูหรอกอยู่บ้านก็อยู่ห้องเช่าธรรมดานั่นแหละที่ประเทศเขาน่ะแต่เวลาไปประเทศไทย เขาคำว่า holiday ของเขาเขาอยากจะใช้ชีวิตดีที่สุดเออกินอาหารดีที่สุดไปเที่ยวดีที่สุดไปนอนโรงแรมดีที่สุดเขาอยากแค่นั้นแต่ฝรั่งบางคนไม่ใช่เออ นอนกลางดินกินกลางทรายก็ได้ฉะนั้นไม่ดูถูกไม่ว่ากันก็น้องแฟนน้องคนน้องๆคนไหนไปประเทศไทยแฟนเป็นแบบนี้บ้าง แล้วโดนชาวบ้านเขาดูถูกว่าเป็นฝรั่งขี้นกไหม น้องเขาถามมาอ้าวใครเข้ามาฟังเนาะก็ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยแต่สำหรับพี่แฟนพี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฝรั่งมีหลายสไตล์ สไตล์ที่ว่าชอบลำบากก็มีชอบสบายก็มีฉะนั้นอย่าไปดูถูกว่าเขาไม่มีเงิน ฝรั่งอ่ะไม่มีเงินไปประเทศไทยไม่ได้หรอกค่ะค่าตั๋วเครื่องบินไม่ได้ถูกๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ